ไป
อ้ายแพ้ อ้ายแพ้ อ้ายแพ้ตั้งแต่เริ
รสหวาน
เห็นไหม่ล่ะ
มต้น
เวอร์ชันยูริเอ้ยเวอร์ชันเลียว
ลีโอ
เพราะใจน้องหน้ามน ยังไปกับเขา อ้ายแพ้ อ้ายแพ้เฮ็ดดีให้ตายก็แพ้คือเก่า
หมอลำได้แหละ
เพราะว่าหัวใจเจ้า
เวอร์ชันหมอลำนะคะ
บ่ยอมเปิดทา
เลิ
ง
ศ
เห็นไหมความเป็นศิลปินอ่ะ
คนละเวอร์ชันเลยนะ กูรักไอ้เขาทุกคนในในในร้านในในในค่ายร้องทุกคนเลย อันนี้เป็นเวอร์ชันแบบนี้
เออ
อันนี้เป็นเวอร์ชันหมอลำอีกรอบหนึ่งเข้าปากอีกร่อบหนึ่งมา
ใช อันนี้อีกอีกอีกรอบนึงอ่ะ
อ้ายแพ้ อ้ายแพ้ อ้ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะใจน้องหน้ามน ยังไปทางเขา
กระมวลนี่สไตล์นี่
อ้ายแพ้ อ้ายแพ้เฮ็ดดีให้ตายก็แพ้คือเก่า เพราะว่าหัวใจเจ้าบ่ยอมเปิดทา
เลิศ
เอ
เด้
ง
อ
ต้นฉบับร้อง
ไม่อันนี้อันนี้เป็นอีกเวอร์ชัน
พอมากอีกเวอร์ชันหนึ่งค่ะ
แต่ลองฟังดูก่อนสิเป็นยังไง
ไม่เป็นเวอร์ชันที่แบบฟังแล้วเออแบบเป็น
คือหมอมันเป็นเรื่องลุงทุงเนาะ
เป็นลูกทุ่งหมอลำอ่ะเออเลิศ
มันนี่เอาเวอร์ชันยูริ
แพ้ อ้ายแพ้ อ้ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะใจน้องหน้ามน ยังไปทางเขา อ้ายแพ้ อ้ายแพ้ เฮ็ดดีให้ตายก็แพ้คือเก่า เพราะว่าหัวใจเจ้า บ่ยอมเปิดทาง
อันนี้ก็ต้นฉบับ
มันมันคล้ายๆร้องไง
มันนี่น้องแพ้ดูบัดนี้น้องแพ้ดูบัดนี้น้องแพ้
ในวันนี้บ่มีกันแล้วก็ยังบอกแล้วคงจ้องจากลาไหม
ใช่ คล้าย
เอาลองเพลงน้องแพ้ดูบัดนี้
เอาอีกรอบนึงลูก
ๆเอออ่ะ
เอากำลังเข้าปากพอดี
เอออีกรอบอีกรอบอีกรอบ
แปดเลยผู้ใดมาเล่นแปดเลยไปดูไป แปดเลยไปแล้ว
ห้องอะไร
อ้ายแพ้ อ้ายแพ้ อ้ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะใจน้องหน้ามน ยังไปทางเขา อ้ายแพ้ อ้ายแพ้เฮ็ดดีให้ตายก็แพ้คือเก่า
มากหลายมองไหน
เพราะว่าหัวใจเจ้าบ่ยอมเปิดทาง
มันแปลกๆ
เป็นเวอร์ชันแบบเวอร์ชันนาง
เรียงโน้ตใหม่ เรียงโน้ตใหม่ได้หลายแบบ
เอ เออ
เขาเป็นนะผู้ประพันธ์นะเนี่ยเขาแต่งนะ
เห็นไหมล่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท กดลิงก์ที่เราปักหมุดให้เลยนะครับ ผมเซตนี้เลย
เอาน้องแพ้ดูบัดนี้น้องแพ้
เซตนี้เลย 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 เซตราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท มีกันแดด สองชิ้น มีแก้วเยติหนึ่งมีอ่า body oil หนึ่งนะครับ ผมมีเซรั่มหนึ่งมีลิปสติกหนึ่งมี blush on หนึ่งและมีอายไลเนอร์หนึ่งนะครับ พี่น้อง blush on พึ่งท่าแก้มเมื่อกี้นี่เป็นสีเลยเห็นบอกป๊าดสีชมพูอองตอง เวอร์ชันครูชินจังเป็นแบบไดนอเขาบ้าง เวอร์ชันครูชินจังก็เตรียมตัวแลนแลนไปใส่ล่ะแลนเขาป้าสะออนเสียงครับพนา เออ เห็นปะล่ะ
ให้สแตมป์ลองนู่นด่ะน้องแพ้ดู
เอาน้องเพลงมารับเลยมั้ง
เอาสไตล์เธอเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่ล่ะ
น้องแพ้
อุ้ย
น้องแพ้ น้องแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะว่าอ้ายหน้ามน ยังไปทางเขา
คือเป็นหมอลำ
น้องแพ้ น้องแพ้เฮ็ดดีเฮ็ด
แค่
น้องคือลีโอเลยได้ปะ
เพราะหัวใจเจ้าบ่ยอมเปิดทาง
ก็เลยไปลองเป็นหมอลำไหม
พี่โยขอหนึ่งเพลงคู่ครอง
เออคู่ของ
ได้ไหมลูกหนูดูดีได้ไหมคู่ครองเปิดให้
เออ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับพี่น้อง มีลิปสติก มี blush on มี body oil มีแก้วเยตี มีลิปสติก มีเซรั่ม มีโอ้ยเซตนี้คุ้มมาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ใครอยากอุดหนุนน้องๆวันนี้ วันนี้สปอนเซอร์ของเราใจดีนะครับผมแบรนด์โซ พี่เล็กแบรนด์โซ คุณปุ๊กแบรนด์โมลิติกมาชนารีประจำกัดประเทศไทยแลนด์นะครับพี่น้อง บอกเลยว่าเพื่อนจัดโปรโมชั่นนี้มาให้เพื่อนจัดโปรโมชั่นนี้มาให้พี่น้องสุดคุ้มสุดราคาแบบเลิศๆเลยล่ะ ใครอยากอุดหนุนนะครับผมสปอนเซอร์ หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีของเราสามารถกดลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้เลยไม่ว่าจะเป็นโปรแรกเลยนะครับแปดเก้าเก้าเมื่อกี้ที่ผ่านไปแล้ว หรือโปรสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมสามารถกดได้เลยนะครับ อ่ะ
ได้บอกหรือว่าตามร่องร่องร่อง
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด
ได้ มันจะขึ้นสูงไม่ได้
เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันสิอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล เวลา ว่าสิผ่านมาโดนปานใด ในหัวใจบ่เคยร้างลา ยังจดจำทุกถ้อยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสอง จาก คู่ครองเป็นคนอื่นไกล เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยังคงอยู่ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนฮักคนฮู้สิเคียงข้างให้ได้ฮู้หัวใจยังคงเดิม บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความฮักเฮาสองลงได้แม้นดินสลาย ยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม ฮักที่แลกด้วยแหกกฎฟ้า ถึงมีน้ำตาเข้ามาแต่งเติม ความปวดร้าวสิเข้ามา